เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวยุวดีภาคอารี ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนวัดโทเอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของแนวทางการแก้ปัญหานะคะ ดิฉันนางสาวยุวดีภาคอารีนะคะ ได้คิดค้นนวัตกรรม การบริหารจัดการชั้นเรียน เจ็ด ขั้นนะคะ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาผู้เรียนโดยใช้ยุวดีโมเดลนะคะ เรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ตัว Y นะคะ ย่อมาจาก Your Conviction นะคะ เป็นขั้นตอนแรกค่ะ เป็นขั้นตอนของการสร้างความเชื่อมั่นก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ตัว U นะคะ Understand นะคะ เป็นขั้นตอนของการเข้าใจงาน เข้าใจคนนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ ตัว W ค่ะ ย่อมาจาก Warm up นะคะ เป็นขั้นตอนของการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ตัว A ค่ะ ย่อมาจาก Active Learning นะคะ เป็นขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม หรือการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้าค่ะ ตัว D นะคะ ย่อมาจาก Discussion นะคะ เป็นขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่หกนะคะ ตัว E ตัวที่หนึ่งนะคะ ย่อมาจาก evaluation นะคะ เป็นขั้นตอนของการประเมินผลค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายขั้นสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ ตัว E ตัวที่สองนะคะ energize นะคะ เป็นขั้นตอนของการจุดพลังค่ะ ซึ่งในรายละเอียดที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้ฟังโดยละเอียดอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์การเรียนรู้จากการใช้นวัตกรรม การบริหารจัดการชั้นเรียน เจ็ด ขั้นนะคะ หรือยุวดีโมเดลนะคะ ขั้นแรกนะคะ ขั้น Y ค่ะ Your Conviction นะคะ ขั้นที่หนึ่ง เป็นขั้นของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จากในคลิปวิดีโอการสอนนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าดิฉันนะคะ ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เรียนนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเองมากยิ่งขึ้น ว่าตนเองนั้นสามารถเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ค่ะ ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่มีความถนัดทางด้านคณิตศาสตร์มากเหมือนกับคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ขั้นที่สองนะคะ You understand นะคะ ขั้นของอการเข้าใจงานเข้าใจคนนะคะ ขั้นนี้ดิฉันเองนะคะ เข้าใจลักษณะความแตกต่างของผู้เรียนของในแต่ละคนนะคะ เนื่องด้วยนักเรียนในแต่ละชั้นนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีอยู่ด้วยกัน สิบเก้า คนนะคะ การเข้าใจผู้เรียนว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมอย่างไร มีลักษณะการเรียนเป็นอย่างไรก็คือไม่ยากสำหรับการเข้าใจผู้เรียนในส่วนนี้นะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ เปิดใจที่จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และเปิดใจที่จะคุยกับคุณครูมากขึ้นนะคะ จากการที่คุณครูเข้าใจผู้เรียนนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่ สาม ค่ะ W นะคะ Warm up เป็นขั้นตอนของการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ซึ่งจากคลิปการสอนนะคะ ดิฉันได้นำเข้าสู่บทเรียน โดยการใช้เพลงร้อยละนะคะ ที่มีใน YouTube นะคะ มานำเข้าสู่บทเรียนให้นักเรียนได้ร้องไปด้วยกันกับคุณครูนะคะ เพื่อ กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากรู้อยากเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ในคาบนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความตั้งใจในการเรียนระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นไปตามวัยของผู้เรียนค่ะ ต่อไปนะคะขั้นที่ สี่ นะคะ A Active Learning นะคะ ขั้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมนะคะ หรือการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันเองนะคะ ในการบันทึกคลิปวิดีโอครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้เลือกรูปแบบการจัดกิจกรรมกลุ่มมาในกระบวนการของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้ ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะการแก้ปัญหาและความสามารถ ทางคณิตศาสตร์นะคะ สามารถนำความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องค่ะ ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ขั้นที่ ห้า ค่ะ D นะคะ discussion นะคะ ขั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าในคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ดิฉันได้ ให้นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังจากที่นักเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทั้ง ห้า กลุ่มนะคะ ได้ออกมานำเสนอผลงาน การแก้โจทย์ปัญหาของตนเองนะคะ และให้เพื่อนๆได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้เพื่อนๆได้ช่วยอ่านโจทย์นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เ, เกิดทักษะการนำเสนอ ทักษะการสื่อสาร และสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่ หก นะคะ E ตัวที่ หนึ่ง นะคะ evaluation นะคะ ขั้นประเมินผลนะคะ ในขั้นนี้นะคะ ดิฉันได้มีการทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าผู้เรียนนะคะได้รับการประเมินผลด้วยรูปแบบที่หลากหลายนะคะ และขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ เจ็ด ค่ะ E ตัวที่ สอง นะคะ energize นะคะ ขั้นจุดพลังนะคะ ในขั้นนี้นะคะ ดิฉันนะคะได้นำนักเรียนนะคะ จุดพลังให้กับกลุ่มที่ออกมานำเสนอนะคะ โดยให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เช่นนะคะ ใน ในคลิปการสอนนะคะ ดิฉันได้ให้นักเรียนในห้องนะคะ ชมเพื่อนๆนะคะ เช่น เยี่ยมมาก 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 เก่งมาก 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 ประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ส่งผลให้เกิดความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นการกระตุ้นทางบวกนั่นเองนะคะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเอาไงหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงจริงโอเค ถูกต้องค่ะตบมืออ้าวเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากหนึ่งสองสามเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมโอเคค่ะโอเคจะชมเพื่อนว่าอะไรดีรอบนี้ เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากสามครั้งหนึ่งยกยกนิ้วโป้งไปด้วยหนึ่งสองสามเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคค่ะตบมือ
ค่ะสำหรับในส่วนของผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ ก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับวิธีการแก้โจทย์ปัญหา เกี่ยวกับร้อยละของจำนวนนับได้นะคะ สอง นะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ ของจำนวนนับได้ค่ะ สาม นะคะ นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ค่ะ และสำหรับผลลัพธ์เชิงปริมาณนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดโทเอกนะคะ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะจำนวนร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไปนะคะ จากจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ได้เรียนในรายวิชา นี้นะคะ สำหรับผลลัพธ์เชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ และนำองค์ความรู้มาใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ร้อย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 ละรู้จักหรือเปล่า ร้อยละมันต้องรีบเอาเศษส่วนเข้ามาสะกดร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่ามันร้อยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เอ่ย ร้อยร้อย ร้อยละรู้จักหรือเปล่า ร้อยละมันต้องรีบเอาเศษส่วนเข้ามาสะกดร้อยคิดง่ายจำง่ายอย่ามันร้อยเปลี่ยนร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์เอ่ย
เยี่ยมมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
ขอบคุณค่ะ